ครับผมมังจเร ว.วังพรมครับ
วันนี้เจอคู่ปรับเก่านี่
ใช่ครับ
เคยชนะเข้ามาเหรอ
เคยชนะมาครับ
วันนั้นไหนเล่าให้ฟังชนะยังไง
ก็เดินนำครับเดิน
อ๋อเดินเสียบเดินแทง
ใช่ครับ
วันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมครับ
เขามีอะไรอ่ะฟ้านำชัย
ก็แข้งซ้ายแข้งขวาไวครับ
อ๋อเขามีแข้งซ้ายขวานะเรากันให้ได้นะ
ครับ ครับ
ถ้ากันได้ก็คือเข่าได้อ้าวเราซ้อมอยู่ที่
ฟอร์มผมครับ
หัววังพอวันนี้ร้อยสี่เจ็ดมาเหยียบตาชั่งเป็นไง
ก็เกินอยู่สองปอนด์ครับ
สองปอนด์คิดว่าใช้เวลาสักชั่วโมงได้ไหม
ครับ ก็ประมาณ
รอบนี้ซ้อมเบ็ดเสร็จมากี่วันหรือว่าว่ามีรายการข้างหน้าวันวันหน้า
มีอาทิตย์หน้าครับ
อาทิตย์หน้าก็รถมาก่อน
ใช่ครับ
จากนั้นน้ำหนักก็เลยปล่อยๆมาชกกันนะ
ใช่ครับ
เอารถสูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
น้ำหนักปล่อยๆหกสิบ หกสิบแปดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้สิบเก้า
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างสามไฟบอกทางบ้านหน่อยดิ
ก็ชนะคะแนนรถพ่วงแล้วก็ชนะลักสุรินทร์แล้วก็ชนะฟ้าน้ำชัยครับ
อ่าฮะ ชนะมากี่ไฟเนี่ย
สามไฟต์แล้ว
สามไฟนี่ร้อยเท่าไหร่ร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยสี่ห้า
ก็ ไฟต์ล่าสุดร้อยสี่ห้าครับ
แล้วก่อนหน้านั้นสองไฟอะ
ก่อนหน้านั้นก็สามเจ็ดสามแปดครับประมาณ
แล้วจริงๆทุกวันนี้เราต้องชกเวทไหนที่ดีที่สุด
สามเจ็ดสามหกครับ
สามเจ็ดเฮ้ยสามหกด้วยเหรอโอ้โหมันจะทำอะไรขนาดนั้นถือว่าสามหกนี่คือถือว่าก็ใช้ได้นะเอาลูกหลานจากจังหวัด
ได้ครับ ได้ กระบี่ครับ
กระบี่เอาคว้ากดกระบี่เชียร์กันนะครับ
ฝากพี่น้องชาวกระบี่ครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับคืนนี้เต็มที่ครับ
ชัวร์
ชัวร์ครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
ย้ำชัย
ย้ำใจครับ
โอเคพอแล้ว
นะครับมีบทสัมภาษณ์ของมังจเรนะครับ
ถือถือหน่อย อ่าแนะนำตัวเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมฟ้ามชัยนะครับ
ฟ้านำชัยนะ วันนี้เจอกับมังเจเรคือมาแทนทั้งคู่นะ
ครับผม
คือแทนคู่เมื่อวานที่ว่าเสียบกระทันหันนะวันนี้ร้อยร้อยสี่สิบเจ็ดเหรอ
ครับผม ร้อยสิบเจ็ดครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อเช้า
ก็พอดีครับผม
พอดีนะวันนี้เจอกับมังเจเรนะ
ครับผม
เราเคยชกไหม
ก็เคยครับ
เป็นไงผลงานชก
ไฟล่าสุด
ชกกับเป็นไง
ก็แพ้คะแนนครับ
เราแพ้เขา
ครับผม
วันนั้นชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่ห้าครับ
ก็ปล่อยๆมาชกร้อยสี่สิบเจ็ดนี่ก็โอ้โห วัดพละกำลังกันน่าดูเลยวันนี้เราซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายอบริษัทครับร้อยเอ็ดครับ
เป็นไงกี่วัน กี่วันได้
ก็ประมาณสามอาทิตย์ครับ
ได้แล้วนะจริงๆเรามีรายการอยู่ก่อนก่อนจะมีรายการอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ครับผม
เขาดึงมาก่อน
ครับ
แต่ว่าอย่างว่านะนักมวยมันก็ซ้อมรอรายการอยู่แล้วเราสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆอายุปีนี้
ไปปล่อยหกสิบแปดครับ ยี่สิบหกครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงผลงานหลังๆสามไฟเป็นไงบ้าง
ก็แพ้ครับ
แพ้หมดเลยเหรอ
ครับผม
แพ้มากี่ไฟตีละเนี่ย
ห้าไฟต์แล้วครับ
โอ้โหห้าไฟนี่ หัวจิตหัวใจไม่เหี่ยวห่อห่อเหี่ยวหมดนะ
ไม่ครับ
วันนี้ต้อง
ต้องแจ้งเกิดครับ
เราเป็นมวยเพศ
ครบเครื่องครับผม
ไอ้มังเจเรมันมีอะไร
มีเข่าครับ
เข่าเขาเดินเข่าเดินเสียบวิธีวิธีแก้เวลาเจอเราเป็นมวยฝีมือใช่ไหม
ครับ ครับ ครับผม
เราเจอมวยมวยเข่าเราต้องแก้ด้วยวิธีการ
ก็เตรียมแข้งเตรียมศอกเข้ามา
อ๋อคือเข้ามาก็สับตอนนี้
ครับผม
นะเอาลูกหลานจากจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
อ่ะฝากให้ขับเชียร์หน่อยครับวันนี้
ครับก็ฝาก เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับผม ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผมโอเคขอบคุณครับไป